ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อคุรุอยากให้คุณพัฒนาสิ่งใดสำหรับคำสอนของเราคุรุครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนั้นเขาอยากจะให้คุณพัฒนาในจุดไหนของเส้นทางชีวิต เส้นทางจิตวิญญาณและการวางใจ ลองเข้ามาดูเนื้อหานะคะ ทั้งหมด 3 กอง ตุ๊กตา 3 ตัว ชอบกองไหนเลือกกองนั้น แล้วไปดูคำตอบกันเลยนะคะว่า แต่ละกองคุรุท่านจะบอกในเรื่องไหนให้เราพัฒนากันบ้าง สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อคุรุอยากให้คุณพัฒนาสิ่งใด เรื่องราวนะคะที่เขาอยากจะให้คุณพัฒนาเรียนรู้ จุดนี้คือความอดทน มันคล้ายๆกับคุณอาจจะเคยเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดนะคะ แล้วก็ผ่านคืนวันอันมืดมิด ผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากมาย บางคนก็มีลูก อาจจะหย่าร้างนะคะ หรือว่าอาจจะเลิกลากับคนเก่าแล้วยังมีแผลใจฝังเอาไว้ในความรู้สึก เพราะงั้นจุดนี้มันเหมือนเป็นการบ่มเพาะชีวิต ผ่านการพัฒนาใจ พัฒนาความสัมพันธ์ที่เคยจบลงไปก่อนหน้านี้ มันเป็นการเรียนรู้นะคะที่เป็นโชคชะตา ซึ่งเราอาจจะรู้สึกไม่ดีกับการที่ได้เจอกับเรื่องราวพวกนี้ แต่ว่ามันสอนใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เรานั้นได้รับรู้ถึงการเลือก ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของเราเองผ่านทัศนคติ ประสบการณ์ที่เราบ่มเพาะมา แล้วทำให้เราเลือกเราตัดสินใจแบบนั้น แต่ว่าทุกอย่างนั้นมันสามารถที่จะเปลี่ยนในเรื่องของชุดความคิดนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนสถานการณ์ข้างนอกที่มันผ่านไปแล้วไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนใจ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติมุมมองในการมองเรื่องราวเก่าๆในอดีต ให้มันกลายเป็นพลังงานในชีวิต เป็นสิ่งที่จะผลักดันให้ตัวเรานั้นเติบโตไปในเส้นทางใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม บางครั้งเราอาจจะต้องวางความรู้สึกเจ็บปวดที่มันผ่านไปแล้ว หรือบางคนอาจจะยังเผชิญหน้าอยู่ในจุดนั้น แต่บางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องเจ็บปวด แม้เราจะอยู่กับปัญหา และความรู้สึกที่มันอยู่ในด้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตัวเราเองนั้นคือผู้ที่มองภายนอก ด้วยความรู้สึกและทัศนคติข้างใน เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่เราเลือกผิด มันอาจจะเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้บางสิ่ง ให้เราได้เข้าใจบางอย่าง ให้เราได้เข้าใจว่าถึงแม้เราจะผิดพลาดในความรู้สึกตอนนั้น แต่มันก็ได้บทเรียนได้ประสบการณ์ชีวิต ได้อะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้เรานั้นสามารถเติบโตได้มากขึ้น และทุกครั้งที่เราเลือกใหม่ มันก็จะมีมุมมองใหม่ๆในชีวิตได้เสมอ เพราะงั้น มันไม่มีคำว่าผิดถาวร มันมีแค่การลองผิดลองถูก และลองไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนเพื่อปรับ ในจุดที่เราสามารถจะเลือกใหม่ในอนาคตได้ เรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นแค่การสร้างสรรค์จาก ความเชื่อมั่นในตัวของเราเท่านั้นเองนะคะ เพราะงั้นขอให้ฟังเสียงหัวใจ และติดตามความรู้สึกข้างในของเรา หากมันเป็นความรู้สึกในแง่ลบ ขอให้เราปรับ ให้เราเปลี่ยนวิธีการมอง ให้มองใหม่ในรูปแบบที่มันจะเป็นพลังชีวิตให้กับเรา เป็นแรงผลักดันให้เราเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เป็นแรงที่ทำให้เราบั่นทอนจิตใจ เจ็บปวดรวดร้าวลงกว่าเดิม เพราะงั้น เลือกทางกายภาพ เลือกผิดเลือกพลาด เลือกแล้วไม่โอเคไม่เป็นไร แต่ขอให้เลือกภายในใหม่นะคะ เราสามารถเลือกทัศนคติมุมมองกับสิ่งที่เราเลือกไปแล้ว ให้มันเป็นประสบการณ์เป็นแง่บวกเป็นเส้นทางใหม่ในการเรียนรู้ได้ และเรื่องเก่าๆในอดีตมันจะไม่กลับมาแล้วค่ะ ถ้าหากใจของเราผ่านพ้นประสบการณ์ตรงนั้น และสามารถเข้าใจมันได้ ยอมรับมันได้ และก้าวผ่านมันไปได้ เพราะงั้น อย่าจมกับอดีต แต่ขอให้อยู่กับปัจจุบัน และมีความหวังใหม่กับอนาคต เมื่อเรารู้ว่าเราคือผู้สรรสร้างชะตาชีวิตของเราจากมุมมองทัศนคติที่เรามีกับชีวิต มันจึงสำคัญมากๆว่า เราจะต้อง delete พลังงานลบ ซึ่งมันไม่เหมาะกับการสร้างสรรค์ชีวิตในรูปแบบนั้น ถ้าหากเราไม่วางใจใหม่ ไม่เข้าใจไม่ยอมรับ ไม่ปล่อยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตให้มันกลายเป็นอดีตไป มันจะเป็นการดึงพลังงาน ให้มันกลับมาให้เราต้องเห็นต้องเจอต้องทบทวนกับเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วมันก็จะทำให้เราเจ็บปวดกับความทรงจำครั้งเก่าที่เรายังไม่ยอมวางมันลงจากใจของเราสักที เพราะงั้นสิ่งนี้มันก็เหมือนการที่เราต้องฝึกใจนะคะ ในการพัฒนาการเลือกของเราจากประสบการณ์ในอดีต และก็วางใจของเราให้เข้าใจ เส้นทางของการเรียนรู้ เส้นทางของการสรรสร้าง สร้างผิดก็สร้างใหม่ได้ เลือกผิดก็เลือกใหม่ได้ แต่สำคัญคือเลือกแบบไหนให้ความรู้สึกของเรามีกำลังใจในการก้าวต่อ เพื่อพัฒนา เติบโตในอนาคตนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ครูอยากจะให้เราพัฒนาเรื่องของการ เข้าใจประสบการณ์ในอดีตในรูปแบบใหม่ แล้วก็วางใจของเราให้มีพลังงานบวก มีทัศนคติที่ดีกับเรื่องราวเก่าๆ ที่เราสามารถจะมองมันเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของชีวิต มองมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น บางคนก็อาจจะมีเด็กตัวเล็กๆนะคะ ที่เป็นลูกมาจาก เรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งเก่า เราก็สามารถให้เขามาเป็นกำลังใจ ให้เขามาเยียวยาในเรื่องของความรู้สึกรัก ที่เราอาจจะ ทำให้เราได้ค้นพบความรักครั้งใหม่ ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันอยู่ที่การฝึกแง่งามของการมองชีวิตนะคะ เพราะงั้นอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบชีวิต อย่าปล่อย ให้มันกระทบจิตใจจนเราไม่มีกำลังใจในการก้าวเดินของชีวิตนะคะ ครูท่านอยากจะให้ทั้งกำลังใจแล้วก็ให้ทั้งการกลับมา เข้าสู่ข้างในหัวใจของเราเพื่อพัฒนาก้าวเดินไป ในรูปแบบใหม่ที่เติบโตแล้วมีความสุข มีความหวัง มีความเชื่อในศักยภาพของตัวเราเองมากขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูกติด หรือว่าความสัมพันธ์เก่ามันจบลงไปแล้ว แล้วกำลังเข้าสู่เส้นทางของการพัฒนาใจ สู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ก็ขอให้เราเชื่อมั่นศรัทธาพลังภายในของตัวเราเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าจริงๆแล้ว ทุกสิ่งที่เข้ามาเป็นประสบการณ์นั้น มันไม่เคยทำร้ายหัวใจของคุณเลย ถ้าหากคุณมีทัศนคติในการสร้างพลังใจให้แข็งแกร่งอยู่เสมอนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่2ในหัวข้อ คุรุอยากให้คุณพัฒนาสิ่งใด สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะหน่วงๆของชีวิต ทำไมมันเหมือนมีความอยากจะจำศีลก็ไม่รู้นะ เหมือนอยากจะปลีกวิเวกนะคะ ออกมาอยู่คนเดียวดีกว่า เบื่อโลกจังเลย ทำไมคนอื่นไม่เข้าใจเรา ทำไมเราคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำไมรู้สึกเหมือนอยากจะเข้าสู่ทางธรรมนะคะ อารมณ์แบบอาจจะมีปัญหานะคะ ชีวิตเรื่องของการทะเลาะกับใครมา การผิดหวัง การขัดแย้ง ชีวิตมันดู ไม่ง่ายดายนะคะ มีแต่ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะไปหมด และด้วยความที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ มีความแข็งแกร่งภายใน มันจึงรู้สึกว่าข้างนอกมันดูวุ่นวายสับสน มันดูไม่โอเค ณ จุดนี้เราอาจจะอยากอยู่คนเดียวลำพัง อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะเชื่อมต่อกับคุรุภายใน อยากจะเอาเวลาไปคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า คุยกับมนุษย์ด้วยกันมันเข้าใจยากนะคะ แต่จุดนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องของอีโก้อัตตา แล้วก็ความรู้สึกลึกๆที่มันเหมือน มันมีอัตตาในตัวเองที่อยากจะดิ้นรน อยากจะเอาชนะ อยากจะเข้าสู่เส้นทางที่สูงกว่าตัวตนเดิมอะไรพวกนี้ ก็เขาว่า สิ่งที่เป็นรากฐานของบ้านที่แข็งแรงก็คือการค่อยๆต่ออิฐทีละก้อนนะคะ เพราะงั้นให้เวลาและอดทน มันยังไม่ถึงเวลาก็คือยังไม่ถึงเวลาค่ะ สิ่งที่สำคัญคือคุณอยู่กับ ความสัมพันธ์ สภาพแวดล้อมด้วยจิตใจแบบไหน นั่นคือสิ่งที่สำคัญณปัจจุบันมากกว่าที่คุณจะเร่งรีบพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันสักเซส มันประสบความสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จนั้นมันก้าวข้ามผ่าน จุดสำคัญหลายอย่างที่คุณละเลย เพราะงั้นการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามา และมันเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้คุณนั้นได้ค้นพบ ตัวเองในรูปแบบใหม่ เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะยังไปอีกยาวเลยนะคะ เพราะงั้น แทนที่เราจะไขว่คว้า เร่งรีบ เราลองหันกลับมาดื่มด่ำกับชีวิตณปัจจุบันเนาะ ชีวิตที่มีความ สงบ ความว่าง มีครอบครัว มีเพื่อนฝูง มีหลายๆสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบใจมันนัก แต่เมื่อเราเปลี่ยนสายตาในการมองด้วยแววตาที่ตื่นรู้ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วความไม่ชอบใจอ่ะ มันไม่ได้อยู่กับคนอื่น แต่มันอยู่ข้างในใจเรา มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกเร่งรีบ อดทนกับสิ่งเก่าๆไม่ได้ เพราะมันมีจุดที่เราอยากจะให้มันได้อีกอย่างนึง แต่สิ่งเหล่านี้อะค่ะ เมื่อเราสืบค้นลงไปลึกๆแล้ว เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยนะ นอกจากสิ่งที่เราหวังอะ คือมันเหมือนมันมีแฮงแมนขึ้นใช่ไหมคะ กับ9ถ้วยแล้วก็ฤาษี เพราะงั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอะวาดหวังเอาไว้ แต่มันยังไม่ได้ดั่งใจหวัง มันต้องผ่านประสบการณ์ การเรียนรู้ การค่อยๆเติบโต การต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้น มันอาจจะเป็นภาพที่เรามีอยู่ในหัว แต่กว่ามันจะเป็นภาพนั้นจริงๆอะ เราต้องค่อยๆต่อ ค่อยๆหาอะไร หาชิ้นส่วน หาจิ๊กซอว์ที่มันขาดหาย จุดเนี้ยการเปลี่ยนแปลงมันจึงไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวแล้วแบบ ขึ้นไปเชื่อมต่อกับคุรุจักรวาลและ Higher Self แต่มันเป็นการเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดในทุกๆวัน เปลี่ยนอย่างแรกคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มัน มีความรักความใส่ใจ มีการรักษา มีการแคร์คนที่อยู่ข้างๆ เพราะว่าการก้าวเดินนะคะ มันยาวไกลนะ ในเรื่องของการเปลี่ยนเพื่อเข้าสู่การตื่นรู้ เราเริ่มจากรากฐานของความรักความเอาใจใส่คนรอบตัว และก็จังหวะในการอดทนและรอคอย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับคนรอบข้างหรืออะไรก็ตาม ให้หันกลับมาใส่ใจช่วงเวลาดีๆอีกสักนิดนึง บางครั้งมันก็มีจุดที่เรามองข้าม อาจจะเป็นการได้อยู่ด้วยกันอย่างสันติ การอยู่กันแบบมีความสุข การทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ถ้าหากวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้ว เราจะไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้อีก เราอาจจะคิดว่าเวลาของคนคนหนึ่งมันเป็นนิรันดร์ จนเราลืมถึงการเอาใจใส่ การให้เวลาให้ความสำคัญ บางครั้งการที่เรารีบตื่นรู้รีบเติบโตมันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่การที่เราค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด ค่อยๆใส่ใจกับช่วงเวลาในปัจจุบัน ช่วงเวลาของการอยู่กับคนสำคัญ การสืบค้นสิ่งที่อยู่ในใจของเราเพื่อสะสาง สิ่งที่มันไม่ชอบใจ อีโก้ อัตตา ตัวตนของเราเองเนี่ยแหละ มันจะช่วยให้เราพัฒนาไปได้เรื่อยๆ แล้วการเติบโตนั้นจะแข็งแกร่งมากกว่าการรีบโตนะคะ เพราะงั้นคุรุเขาอยากจะให้เราพัฒนาการวางใจ ที่มีทั้งความอดทน ความเข้าใจและการเอาใจใส่ ซึ่งสิ่งนี้เราทำได้ณปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องรอตื่นรู้อย่างแท้จริง หรือว่าต้องรอแบบเข้าสู่มิติที่5แล้วค่อยมาทำ คือทำตอนนี้เลยค่ะ พัฒนาตอนนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับช่วงเวลาระหว่างทาง มากกว่าปลายทางนะคะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึก fulfill ได้มากที่สุดตอนที่เราไปถึงปลายทางก็คือ การชื่นชมระหว่างทางอย่างมีคุณค่าในทุกลมหายใจเนี่ยแหละ มันจะทำให้เราสามารถมีความสุขกับการเดินทางแล้วก็การเข้าไปถึงปลายทางความสำเร็จที่เราปรารถนาด้วย เพราะงั้นอาจจะต้องวางความรู้สึกของความเซ็ง ความเบื่อ การอยากเอาชนะ อีโก้อัตตา หรือว่าความพราวในภายในของตัวเราเอง แล้วก็เอาใจใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความเท่าเทียม ความเมตตา ความกรุณา การเคารพซึ่งกันและกัน และการใส่ใจเวลาในการใช้ชีวิตร่วมกับใครหลายๆคนที่เราแคร์ แล้วก็เป็นคนที่เขาแคร์เรานะคะ แล้วเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะนำพาทั้งความสุข ความสบายใจ แล้วก็หนทางสู่การตื่นรู้มาให้แก่เราอย่างแน่นอน เพราะงั้นสิ่งที่คุรุอยากจะพัฒนาก็คือสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ ให้ความสำคัญกับระหว่างทาง เพราะปลายทางมันไม่รู้นะคะว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ระหว่างทางเนี่ยเราตอบได้ว่าเราจะอยู่กับการเดินทางในรูปแบบไหน จนกว่าจะไปถึงปลายทางนะคะ ก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวในเรื่องราวตรงนี้ก็สามารถทักทายกันมาได้นะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่สมัคร FC เป็นแฟนคลับช่องเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อคุรุอยากให้คุณพัฒนาสิ่งใด สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นจังหวะของความรู้สึกที่กำลังประสบพบเจอกับเรื่องราวต่างๆในชีวิต คุณอาจจะยึดติดกับเรื่องเก่าๆ รอคอยใครบางคน สิ่งที่จากไปแล้ว และยังคงมีความเสียใจ ความยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันอยู่ อาจจะเป็นคนที่เหมือนมามาหายหายหรือว่าหายไปเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และก็การควบรวมกับเส้นทางของการตื่นรู้เนาะ บางคนอาจจะเป็น soulmate twin flame เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต ทำให้เราเข้าใจชีวิตแบบใหม่มากขึ้น แต่มันก็มีจุดที่เราเหมือน ติดหนึบกับคนคนนี้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยนะคะ การรู้สึกถึงพลังงานของเขา การที่เรายัง มีเหมือน ความรู้สึกที่เหมือนอยากจะกลับไปนะ อยากจะตื้อสักหน่อยไหม หรือว่าอยากจะคุยกันสักหน่อย มันมีบางสิ่งที่ยังเคลียร์กันไม่จบนะคะ ก็เส้นทางตรงนี้ค่ะ เขาให้เรายืดหยุ่นนะ ปล่อยใจให้สบายๆ ยอมรับกับสิ่งที่เราได้พบเจอ มันเป็นเหมือนพร เป็นเหมือนโอกาสนะคะ การได้เจอกับคนคนนี้ หรือประสบการณ์เหล่านี้มันเป็น จุดที่ทำให้เราได้ เข้าใจความรู้สึกของตัวเราเองมากขึ้น แต่ณเวลานี้ค่ะ มันเหมือนเขาอยากให้เรากลับมาให้ความสำคัญกับตัวเราเองด้วย ให้ความสำคัญกับคุณค่าภายใน สิ่งที่คุรุอยากจะบอกนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการ กลับมาให้พลังงานในการก้าวเดินในชีวิตของเรา ให้เราค้นพบศักยภาพที่แท้จริง เราไร้ขีดจำกัดนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ คือมันเหมือนเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วข้างในอะ แต่พอเจอเรื่องความรักหรือว่าเจอเรื่องราวตรงนี้ไป เหมือนกับจอดสนิทไปสักระยะหนึ่ง เหมือนเครื่องไม่ได้สตาร์ทนะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปยังไงต่อ ไปต่อไม่เป็นนั่นเองนะคะ ก็เขาบอกว่าให้เราค้นหาเส้นทางของการกลับบ้าน การคืนสู่บ้านของใจ การกลับคืนสู่ความรักแท้ที่อยู่ภายในตัวเราเนี่ยแหละ ให้เรายืดหยุ่นบ้างนะคะ แล้วเราจะพบว่า ความรัก ความสำเร็จ ความสุข มันไม่เคยจากเราไปไหน เพียงแค่เราหาไม่เจอ เพราะมันอยู่ข้างใน เราก็ไปหาจากข้างนอกตลอดเวลา เมื่อเราไปหาข้างนอก เมื่อข้างนอกจากไป เราก็เลยคิดว่าความสุขความรัก มันจากเราไปแล้ว แต่จริงๆมันอยู่ข้างใน เราก็แค่กลับมานะคะ ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละ เชื่อในความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นไปได้ของชีวิต สิ่งที่เป็นของของเราในวันหนึ่งจะกลับมาหาเราเสมอ และไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุด เพราะความยุติธรรมนั้นมันอยู่ที่มุมมองของบุคคล อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราให้ด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกดีที่สุดแล้ว ถ้าหากเขาจะรับหรือไม่รับ มันก็เป็นสิทธิของเขานะคะ เราไม่สามารถให้ได้กับทุกคน และไม่สามารถทำให้มันได้อย่างใจสำหรับทุกคน เพราะงั้นขอให้ทำในสิ่งที่คุณทำได้ และทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันดีแล้ว ในแบบที่คุณสามารถคิดได้ณปัจจุบันนี้ อย่าไปมองว่ามันจะผิด หรือมันจะถูก ยืดหยุ่นไปค่ะ และเชื่อว่าผิดก็เปลี่ยนใหม่ได้ มันมีโอกาสใหม่เสมอนะคะ อ้อ แล้วก็การพูดจาสื่อภาษารักนะคะ การพูดจาแบบพูดจาดีๆ ให้กำลังใจ ให้อภัย ให้การช่วยเหลือ ให้การยอมรับซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะอยู่ในจังหวะของการเงียบหาย อาจจะมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันอยู่ แต่ยังไม่ได้หายกันไปเลยซะทีเดียว ยังสามารถที่จะสื่อสารพูดคุยได้อยู่ เพราะมันมีไพ่ The Magician แล้วก็สี่เหรียญนะคะ และก็ราชินีไม้ ซึ่งมันก็คือโชคดียังอยู่เคียงข้างเรานะ เขาอาจจะยังรอเรากลับไปสื่อสารกลับไปพูดคุย หรือตัวเราเองอะค่ะ สามารถที่จะติดต่อกับเขาในอนาคตได้อยู่ เพราะงั้นช่วงเวลานั้นขอให้เราเชื่อว่าเรามีศักยภาพเพียงพอ ไม่ว่าเขาหรือเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ให้ความเอาใจใส่ การสื่อสารด้วยความรัก ด้วยกัลยาณมิตร ด้วยการเคารพซึ่งกันและกัน ยอมรับในตัวของกันและกัน ในแบบที่เป็นตัวตนจริงๆภายใน บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเสมอไปอะค่ะ มุมมองของเรากับมุมมองของเขามันอาจจะเป็นมุมมองคนละแบบกัน เมื่อไหร่ที่เราคิดในมุมมองของเรา เราจะไม่เข้าใจสิ่งที่เขากระทำหรือว่าสื่อสาร แต่เมื่อไหร่ที่เราวางใจของเราลงแล้วก็เฝ้าสังเกต ความคิดการกระทำคำพูดของอีกฝ่าย บางครั้งเราอาจจะเห็นอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ในแง่มุมของความคิดของคนคนนั้นก็ได้นะ ก็แค่ยอมรับว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาพูด มันก็อาจจะเป็นทักษะชีวิตที่เขาผ่านมา มุมมองชีวิตที่เขาเรียนรู้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราหรือว่าความคิดของเราอะค่ะ มันผิดนะ เพราะต่างคนก็ต่างความคิด ต่างคนก็ต่างจิตใจ สิ่งเดียวที่สามารถผลักดันการเติบโตไปในเส้นทางนี้ได้ก็คือ การยอมรับและเข้าใจว่าเขากับเราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะพูดในแบบของเขา เพราะงั้นเราแค่เข้าใจและให้ความรักในการสื่อสาร มันจะช่วยให้ความตึงเครียดตรงนี้มัน balance และก็สมดุลไปได้ บางคนอาจจะตามตื้อใครอยู่นะคะ หรือบางคนก็อาจจะวิ่งหนีใครอยู่หรือเปล่า แต่สิ่งเหล่านี้มันเหมือนมันมีการรอคอยกันและกันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเสียใจเสียดายกับสิ่งเก่าๆที่เคยทำไว้ เพราะงั้น มันจะยังมีความรู้สึกยึดติดซึ่งกันและกันอยู่เสมอ สิ่งที่คุรุอยากจะให้เราพัฒนาก็คือการ เข้าถึง ภายในของตัวเราแล้วก็เข้าใจความรู้สึกภายในของผู้อื่น มันช่วยให้เราสามารถกลมกลืนสอดประสาน balance ความสมดุล แล้วก็ เข้าใจเขาเข้าใจเรา ให้อภัยทั้งตัวเราและตัวเขาได้ ความสัมพันธ์นี้มันจึงจะเป็นเรื่องที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแถมก็คือเนี่ยเรื่องของความเสียใจความเสียดายในอดีตที่เรายังฝังใจกันอยู่ มันเป็นภาระทางใจนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป มันไม่มีความยุติธรรมอยู่จริงหรอก เพราะว่ายุติธรรมในใจเขากับยุติธรรมในใจเรา มันอาจจะเป็นความยุติธรรมคนละแบบ ความคิดความเชื่อสิ่งที่สื่อสารออกมา มันจึงอาจจะไม่ลงรอยกันได้บ้าง แต่ขอให้กลับมาเคลียร์ใจตัวเองใหม่ สร้างสรรค์ใหม่ สื่อสารใหม่ แล้วก็เชื่อในความเป็นไปได้ของทุกสิ่งนะคะ ค่อยๆปรับตัวยืดหยุ่น balance สมดุล และเชื่อมั่นว่าคุณสามารถที่จะ เชื่อมต่อความรู้สึกรัก ไปถึงจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่กำลังจีบใครอยู่ หรือกำลังรอคอยใครบางคนในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์นะคะ และก็หากต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์แชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ และทุกท่านที่สมัคร FC นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ